ซิตี้จะไม่พลาดเก็บ 3 แต้มในบ้านขึ้นไปรั้งรองจ่าฝูงเหมือนเดิมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆของนักเตะ .com นะครับอยู่กับผมพีนักเตะครับ วันนี้พีจะมาพรีวิวเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ คู่ดึกนะครับในช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งครับระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมรับการมาเยือนของไก่ในทองท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับช่วงต้นคลิปพี่บอกว่าจะเป็นซิตี้เก็บ 3 แต้มในบ้านได้อย่างไม่ยากไม่เย็นนะครับมาดูกันครับอย่างแรกนะครับไปดูเรื่องของตัวผู้เล่นก่อนนะครับซิตี้มีปัญหานักเตะบาดเจ็บเพียงแค่หลักๆก็คือประมาณสัก 2-3 รายครับคือทางมาเทโอโควาซิสนะครับเควินเดอบรอยที่เจ็บยาวมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับทำให้ชุดใหญ่ของซิตี้น่าจะเป็นชุดเดียวกับที่ลงสนามในเกมกลางสัปดาห์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็จะมีนักเตะครบเลยเลยครับหน้าเป้าเป็นเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ครับฝั่งซ้ายจะเลือกทั้งแจ็คกรีลิชก็ได้เจอร์มี่โดกูก็ได้ครับฝั่งขวานะฮะจะเลือกได้ทั้งทางเบรนาโดซินบาก็ได้ครับฟิลโฟเดนนะครับหรือว่าตรงกลางหน้าต่ำจะเป็นจูเลียนอัลวาเรสก็ได้ครับเรียกว่าครบทีมจะเอาใครลงก็ได้ครับส่วนตำแหน่งของโควาซิสที่หายไปนะฮะโรดรี้จะประจำการอยู่แล้วครับน่าจะไปยืนคู่กับทางลิโก้รูอิสนะครับส่วนแนวรับนะครับมีให้เลือกสรรอย่างเต็มที่เลยครับสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับตรงกันข้ามกับทางฝั่งทีมเยือนครับสเปอร์เนี่ยมีปัญหานักเตะติดโทษแบนนะครับคริสเตียนโรเมโรนะครับประกันหลังแชมป์โลกอาร์เจนตินาเนี่ยติดโทษใบแดงอยู่นะครับไม่สามารถจะลงได้ประกอบกับนักเตะบาดเจ็บนะครับอย่างวานเดอร์เวนนะครับแล้วก็มีทางเจมส์แมดิสันครับริชาร์ลิซอนนะครับโซโลมอนเจ็บกันหลายตำแหน่งนะครับแต่ก็ถือว่าดีขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับอย่างไรก็ตามขุมกำลังซิตี้ดูดีกว่าแน่นอนครับต่อมาคือเรื่องของฟอร์มการเล่นครับสเปอร์เนี่ยเพิ่งจะเรียกว่าจากฟอร์มดีๆนะฮะเป็นจ่าฝูงนะครับพอหลุดแพ้ก็แพ้3เกมรวดเลยนะครับในการแพ้3เกมนี้เป็นการแพ้ในบ้านที่ไวท์ฮาร์ทเลน2เกมและก็เป็นการแพ้ในการเป็นทีมเยือน1เกมนะครับอย่างไรก็ตามแพ้3เกมตรงนี้ส่งผลอย่างแน่นอนซึ่งก็เกิดจากการที่นักเตะแบนและก็บาดเจ็บนะครับตรงข้ามกับฝั่งซิตี้นะฮะที่ฟอร์มค่อนข้างที่จะร้อนแรงนะครับถ้าไปดูในบ้านนะฮะในทุกรายการเนี่ยเป็นการชนะไป4ครับแล้วก็เสมอไป1นัดก็ฟอร์มค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะครับตรงนี้ซิตี้ก็ดูจะมีภาษีมากกว่าครับทีนี้ไปดู การเจอกันของคู่นี้กันบ้างนะครับทั้งลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาแล้วก็ทางอังเก้ ปอเตสคูนะครับในการเจอกันเนี่ยถ้าไปเจอกันที่บ้านสเปอร์คือไวท์ฮาร์ทเลนครับสเปอร์ค่อนข้างที่จะเก็บชัยได้มากกว่าคือเป็นทีเด็ดทีแสบของเรือใบสีฟ้าแต่ถ้าเกิดเล่นที่สนามเอติฮัดสเตเดียมนะครับดูฝั่งซิตี้จะมีภาษีมากกว่าครับฉะนั้นครับคืนนี้นะฮะจริงๆเนี่ยลิเวอร์พูลลงเตะก่อนนะครับถ้าลิเวอร์พูลชนะฟูลแลมได้ก็จะขึ้นไปรั้งรองจ่าฝูงก่อนฉะนั้นไม่ว่าคู่นั้นจะเกิดอะไรขึ้นครับซิตี้เกมนี้จะเก็บ3แต้มได้อย่างแน่นอนครับและผมคิดว่าซิตี้น่าจะยิงได้อย่างต่ำๆก็คือ2ลูกชนะอย่างต่ำๆนะครับมี2ลูกอย่างแน่นอนนะครับฟันธงเก็บ3แต้มขึ้นไปรั้งรองจ่าฝูงไล่จี้อาร์เซนอลเหมือนเดิมครับนี่เป็นการพรีวิวจากผมพีนักเตะนะครับเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ